สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้โยโย่มาทำอะไร
ทดลองวัดอุณหภูมิ
วัดอุณหภูมิ อุณหภูมิดูว่า
ว่าหัวร้อนไหม
หัวร้อนไหม โดยทดลองเล่นเกม ชนะ กับเล่นเกม
ฮะ
แพ้ ดูว่าอันไหนหัวร้อนกว่ากัน แล้วเกมเราใช้เกมอะไร
Horizon Zero Dawn
Horizon Zero Dawn ไหนมาดูเกมซิเกมหน้าตาอย่างนี้อ้าวโยโย่ เล่นเลย อันนี้จะเป็นเดี๋ยวนะ ก่อนเล่นลืมไป เราต้องวัดอุณหภูมิก่อนหรือเปล่า ใช่ไหม
แล้วก็หาเสร็จแล้วก็วันนี้วันนี้
อืออ่าวัดอุณหภูมิ
ไม่รู้ว่าพระอาทิตย์หรือเย็นหรือความเย็นแอร์ไฟจะร้อนกับขนาด
อ่าใครจะร้อนกว่ากันเหรออ้าวจะลงจะเล่นเกมหรือจะดูพระอาทิตย์
เล่นเกมเลย
เล่นเกมก่อนพระอาทิตย์ที่หลัง แต่ไม่วัดวัดอุณหภูมิหัวก่อนสิ อุณหภูมิหัวก่อนแล้วดูว่าเล่นเกมชนะแล้วเป็นยังไง อ่าวัดที่ที่หูก็ได้ครับ เพราะอันนี้มันเป็นแบบที่วัดที่หู ยังไม่ได้เปิดเครื่อง <laughs> เท่าไหร่เอ่ย สามสิบห้าจุดเก้า อ้าวเล่นเกม คราวนี้จะเล่นเกมแบบชนะใช่ไหม ไหนไปที่ที่ตรงที่หน้าผาสิที่มันมี ตรงหน้าผาที่มันมีสัตว์ประหลาดไง
อะไรอะ อะไรอะ
อ่าโอ้โห โอ้โห
เหมือนกับที่อะไรนะ
เหมือนกับที่อะไร นี่มีฟ้ามีสายฟ้าด้วย
เอ๊ะเหมือนอะไรแบบนั้นอะ
เหมือนอะไรครับ อ๋อใช่ เสียงแหวกอากาศไงครับ เสียงของแหวกอากาศดังฟุบๆอย่างนี้แหละครับ เหมือนแส้เหมือน เชือกกระโดด อืม
ฟันเหรอ
เอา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 จะโชว์อะไรโชว์มาเลย
ไหน
นี่สัตว์ประหลาดอยู่ไหน หันหลังอยู่ข้างหลังหรือเปล่า มีไหมโอ้โหตัวใหญ่มากเลย โอ้โห ดูซิว่าสู้ชนะไหม นี่ นี่อ้าวยิงยิงโดนไหม สู้ๆโยโย่สู้ๆ เย้ อื้อหือ ชนะไหม ชนะแล้ว อ่าลองวัดอุณหภูมิดูซิหัวร้อนไหมเล่นเกมชนะ เปิดเครื่องก่อน เมื่อกี้เท่าไหร่นะสามสิบห้าจุดจุดเท่าไหร่จุดหก
เก้า
จุดเก้าเหรอสามสิบห้าจุดเก้าตอนนี้ เท่าไหร่เอ่ยเอามาดูซิ
สามสิบห้าจุด
สามสิบห้าจุดห้าเอามาดูเอามาดูให้คนดูดูด้วยอ๋อสามสิบห้าจุดห้าอ่าแสดงว่าเล่นเกมแล้วชนะแล้วหัวไม่ร้อน
ห้า
ลองเล่น แพ้ดูหัวร้อนไหม อ่าเล่นแพ้ทำยังไง ต้อง ต้องไปเจอหน้าผาเจอหน้าผาทำยังไง
กระโดด
เจอหน้าผาต้อง
กระโดด
กระโดด ไหนหน้าผาอยู่ไหน
เอาอีกแล้ว เหนื่อยแล้วโอ้ยมีสัตว์ประหลาดอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย สะอาด ไม่ได้เหรอ
มันใกล้มันใกล้วิ่งเอาก็ได้ วิ่งเอาก็ได้หันซ้ายหันขวาก็วิ่งเจอละ
อื
หัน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 ไปอีกทางหันซ้ายหันซ้ายหันซ้ายเห็นหน้าผาแล้วเห็นไหม
ม
นี่เห็นหน้าผา อ้าวหันขวาหันขวา หันขวานี่นั่นแหละนั่นแหละหน้าผาเจอหน้าผาต้อง
กระโดด เอ๊ะ
กระโดดแล้วตายไหม
กระโดดตายไหม อืม
กระโดด
อะไรสีแดงอ่ะ
อ่าตายอันนั้นเป็นเกาะครับใส่เกาะแต่ก็ตาย
ทำไมเป็นสีทำไมตัวทำไมเป็นสีแดงขนาดนั้นน่ะ
เป็นไง เป็นเกาะใหม่ครับชุดเกาะชุดใหม่มันมีไฟกระพริบด้วย ชุดใหญ่ไฟกระพริบ แล้วเป็นยังไงเมื่อกี้เมื่อกี้แพ้ไหม
ดูดิ
แพ้สิตายใช่ไหมงั้นหัวร้อนไหม ได้เท่าไหร่ สามสิบห้าจุดสี่หัวไม่ร้อน
แสดงว่าอะไรอ่ะ
แสดงว่าแพ้ก็หัวไม่ร้อน
เหมือนกัน พระอาทิตย์
อ่างั้นเดี๋ยวพาทิตย์ไปอัดอีกคลิปหนึ่งนะ โอเคงั้นจบคลิปต้องบอกว่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
บ๊ายบาย
น้ำเลยมา